แต่ว่ากาแฟโบราณร้านนี้
นี่กาแฟต้องโบราณต้องที่นี่ด้วย
ท่าเรือของอร่อยทุกร้านคุณต้องชิมป้าเด็กท่าเรือนะ แล้วก่อนนี้อยู่ตรงข้างธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย แต่ว่าก่อนนี้เล่นน้ำกระโดดน้ำเกาะเรือโยงสนุกมาก
สีชา
ตอนสงกรานต์นะ ปล่อยปลาอีก ยุงกระเบนถูกตะไบ และ แล้วไปส่งน้ำที่ตำหนักคุณชายนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปแล้วไปส่งน้ำท่านรูปปั้น ท่าเรือประวัติเยอะ คนสมัยโบราณดุเนาะ เนี่ยหมูได้ไงเนี่ย <laughs> เนาะคนโบราณต้องลอยดอกไม้เนาะ ใส่ถุงไหมคะใส่ถุงนะ
ไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวถือไปก็ได้
อ่า อืมมีหมูเด้งด้วย
เท่าไหร่ครับ
<laughs> แค่เรา30เอง
และที่นี่คือร้านกาแฟโกบู๊ครับ ตั้งอยู่ในตลาดเก่าแก่ของอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพศ 2496 จนถึงปัจจุบันครับ ใครมาเที่ยวอำเภอท่าเรือ แวะมาอุดหนุนคุณป้ากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ